ใครอยากถูกหวยได้โชคลาภห้ามพลาด อี พี นี้ค่ะ ที่นี่วัดดอนใหญ่ อาจจะมีคนอยากถามและอยากรู้นะคะว่าทำไมชาวปทุมธานีถึงได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันบ่อยมากๆเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะวัดดอนใหญ่ปทุมธานีค่ะ ให้โชคให้ลาภให้หวยถูกกันแบบว่าเรียกได้ว่ารางวัลที่หนึ่งก็มาแบบเยอะมากและบ่อยมากเลยนะคะ ที่นี่มีที่สักการะและที่หมูหลายจุดมากๆภายในวัดนะคะเลไลแนะนำที่นี่ค่ะ มาที่วัดนี้กันเลย วัดดอนใหญ่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เรไรให้โชค อี พี ที่ สิบแปด ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดดอนใหญ่ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ เรียกได้ว่าวัดนี้ค่ะกำลังมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ แล้วมาแรงมากๆในสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เขาให้ตัวเลขค่ะทุกคน ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเยอะมากๆ แล้วใครที่แบบจะขายที่ดินขายไม่ได้เป็นสิบปีเป็นชาติมาปุ๊บขายได้ปั๊บทันทีเลยค่ะทุกคน แล้วที่วัดแห่งนี้นะคะ มีที่ให้เรามูหลายจุดมากๆเลย มีจุดไหนกันบ้าง เดี๋ยวตามเรไลกันไปเลยค่ะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดในทุกๆ อี พี กับวัดดังของเราและตามไปหาตัวเลขด้วยกันค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไปเลย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญที่นี่เลยนะคะเรียกได้ว่ามูแล้วแบบปังมากนะคะเพราะว่าของที่นี่เขาแรงมากจริงๆนะคะบางคนอาจจะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณที่วัดนี้ที่วัดนั้นที่วัดนู้นนะคะก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันบ้างให้ของดีเหมือนกันบ้างให้เลขถูกเหมือนกันบ้างแต่วัดนี้ค่ะเท่าที่เรไรได้สืบในโซเชียลมาทั้งหมดของเขาแรงจริงๆค่ะเพราะว่าองค์ท้าวเวสที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้เขาให้รางวัลที่หนึ่งถึงสิบสองล้านบาทด้วยกันเดี๋ยวเรไรพาทุกคนไปไหว้ท้าวเวสกันเลยค่ะตอนนี้ค่ะไปค่ะ
ก็รู้สึกว่าที่มาไหว้อะครับผมนะก็คือขอได้จริงอะครับอย่างเช่นว่าอ่าเรามีเรื่องทุกข์หรือว่ามีเรื่องอ่าอยากจะอยากจะขอพรให้สำเร็จอะครับตรงเนี้ยก็คือว่าได้สำเร็จจริงๆครับมีบอกต่อครับว่าที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงขออะไรก็ได้อย่างนั้นเลยครับโชคลาภอะครับผมได้แน่นอนครับเพราะว่าผมทำงานในในส่วนของเป็นการขายอะครับแน่นอนว่ามันต้องปังแน่นอนผมเคยไหว้แล้วมันปังทีนึงก็เลยมามาไหว้ที่เนี่ยครับผม
หลังจากที่เราไหว้ท้าวเวสสุวรรณแล้วขอพรกันมาแล้วนะคะทุกคนเรไรยังมีอีกสามจุดที่จะพาทุกคนไปนะคะนั่นก็คือหลวงพ่อ สามดี นั่นเองนะคะอยากรู้ไหมคะว่าหลวงพ่อ สามดี คืออะไรเอ๊ะเกี่ยวอะไรกับ ที ดี หรือเปล่านะคะหรือยังไงเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ และหลวงพ่อ สามดี ในที่นี้ก็คือนะคะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามองค์นั่นเองนะคะและองค์แรกนะคะที่เรไรได้พาไปไหว้ขอพรกันเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือหลวงพ่อดำสำริดดีนะคะและองค์ที่สองที่อยู่ด้านหลังเรไรนี้ก็คือหลวงปู่ดอนใหญ่ดีนั่นเององค์นี้นะคะก็จะมีการเขาเรียกว่ามาบนบานมาขอพรในเรื่องของการรับราชการนะคะไม่ว่าจะขอเป็นทหารขอเป็นตำรวจขอเป็น เรียกว่าเป็นยศใหญ่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ใดๆก็ตามที่อยากให้พ้นทหารอยากอะไรที่เกี่ยวกับราชการทั้งหมดเลยองค์นี้บอกเลยว่าขลังมากๆนะคะใครที่อยากจะขอพรในส่วนเรื่องของตรงนี้ให้มาที่องค์หลวงพ่อดอนใหญ่ดีนี้เลยนะคะและองค์ที่สามนะคะชื่อว่าหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขนะคะอยู่ในโบสถ์เงินปทุมทองนะคะชื่อแค่ชื่อก็รู้สึกว่าท่านมีเมตตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปขอพรไปกราบไหว้ท่านพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์องค์ที่สามนะคะนั่นก็คือหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขนะคะหลวงพ่อท่านจะอมยิ้มตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนหลายๆรู้สึกว่าท่านมีเมตตามากๆเลยนะคะเพราะว่าได้รับพลังเมตตาจากท่านเพราะว่าชื่อของท่านนั้นก็คือใจดีนะคะท่านจะประทานพรต่างๆให้กับคนที่มาไหว้ขอพรท่านนะคะเห็นหน้าพระพักตร์ของท่านแล้วคืออมยิ้มตลอดเวลานะคะเลไลนั่งกราบท่านไปเลไลก็รู้สึกว่าเลไลได้รับกุศลได้รับบุญเหมือนท่านแบบส่งความเมตตามาให้เรานะคะก็เป็นหลวงพ่อที่สวยงามมากๆแล้วก็อยู่ในโบสถ์ที่สวยมากๆเลยนั่นก็คือโบสถ์เงินนะคะเขาเรียกว่าโบสถ์เงินในปทุมทองนะคะซึ่งโบสถ์เงินในปทุมทองคืออะไรคือโบสถ์เงินแล้วมีกลีบของดอกบัวสีทองล้อมรอบโบสถ์เลยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งวัดเลยค่ะที่สวยงามมากๆของจังหวัดปทุมธานีค่ะ และอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของรายการของเรานะคะนั่นก็เรียกว่าจุดของฝากนั่นเองนะคะนั่นก็คือไอ้ไข่นะคะที่นี่เขาบอกว่าไอ้ไข่ให้หวยปังมากๆนะคะถูกหวยกันมาแล้วนับไม่ถ้วนนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่หนึ่งเอ่ยรัฐบาลสองตัวสามตัวเอ่ยนะคะเดี๋ยววันนี้เลไลจะพาทุกคนไปขอตัวเลขพร้อมๆกันค่ะไปเลย
หัวใจสำคัญของเราก็คือว่าอยากจะเอามาสร้างโบสถ์นะคะ คือหลวงพ่อก็คือจะมาช่วยสร้างโบสถ์ให้แล้วเสร็จนะคะทำไมถึงคนนิยมมาไหว้ เพราะว่าถูกรางวัลกันเยอะค่ะ ขอได้ไม่รับ แล้วก็คนก็ถูกรางวัลกันเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ธุรกิจอะไรก็ขอได้หมดนะคะ เอาอย่างตัวพี่เองเอานี่กว่า พี่เจอเพื่อนที่ดี คนที่ดี แล้วก็การงานพี่ก็ดีขึ้น แล้วก็เจอคนหลากหลาย ซึ่งผลมาอยู่กับพี่เองว่าเออว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็ได้โชค ถึงว่าเราไม่ได้มีโชคมีลาภจากจากตัวเลขแต่ว่าได้อย่างอื่นมาแทนแล้ว มันเป็นอันที่ว่ายืนยาวถาวรที่สุดค่ะ
ก่อนที่เราจะไปไหว้ไอ้ไข่กันนะคะทุกคนวัดนี้นะคะก็ยังมีการเจิมลงนะที่ฝ่ามือและก็ที่หน้าผากด้วยนะคะทุกคนเรียกว่าเป็นวัดอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ที่ทุกคนมาเจิมมาลงนะกันนะคะแต่ว่าวันนี้เสียดายมากๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นวันหยุดของการเจิมพอดีนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามากันใหม่ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เลไลพาทุกคนไปหาตัวเลขกันก่อนดีกว่าค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เลไลก็ได้ขอพรนะคะกับไอ้ไข่เรียบร้อยแล้วจุดธูปเรียบร้อยแล้วนะคะขอบารมีทุกสิ่งทุกอย่างจากไอ้ไข่ค่ะตั้งแต่ชาติที่แล้วจนถึงชาตินี้เลยนะคะขอบุญบารมีวันนี้ขอให้มีโชคใหญ่ๆณที่วัดดอนใหญ่แห่งนี้กับเขาบ้างเหมือนคนอื่นเขาบ้างนะคะก็ไอ้ไข่นี้มีที่มายังไงนะคะถึงได้มีคนมาไหว้มาขอพรกันเยอะแล้วมาขอตัวเลขกันเยอะไอ้ไข่นี้มาจากต้นกำเนิดวัดเจดีย์เลยนะคะเดี๋ยววันนี้เลไลก็เห็นไหมคะมีไหอยู่ข้างๆแล้วก็ขอเป็นล้วงลูกไข่ปิงปองขึ้นมาก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวมาถึงไฮไลท์ของรายการของเรานะคะก็จะมีตัวเลขไปฝากทุกๆคนนะคะเป็นของฝากในท้ายคลิปท้ายรายการนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะคะใครถูกหวยรวยโชคกันนะคะก็กลับมาทำบุญกลับมาเอาของมาถวายวัดกันนะคะเอาละนะ วันนี้เราจะหยิบสอง สองครั้งด้วยกันค่ะทุกคน ขอให้ได้โชคใหญ่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขแรกเลขอะไรนะคะ เลขห้าค่ะ ตัวเลขแรกได้กันไปแล้วนะคะเลขห้าและเลขที่สอง เลไลจะขอเสี่ยง ลูกนี้แหละไม่หลุดจากมือเลไลไปไหนเลยเพียง เฮ้ย เฮ้ย เราอินกับเลขนี้มาหลายหลายวันมากๆแล้วค่ะเพราะว่า อันนี้คืออะไร เก้าหรือหก หกหรือเก้าหรืออะไรทำยังไง อันนี้มันกลับปะไม่ใช่เก้าใช่หรืออะไร ทุกคนบอกเลไลหน่อยเลขเก้าเขียนยังไงถ้าอยู่ข้างหน้านี้เป็นเลขเก้าไหมหรือเป็นเลขหก เป็นเลขอะไรคะ เอาละค่ะทุกคนสรุปว่าในมือของเลไลเนี่ยหกหรือเก้าอันนี้เราไม่มั่นใจนะคะทีมงานก็เลยลองดูในไหนี้นะคะว่าเป็นเลขอะไรกันแน่นะคะเราได้เลขเก้านะ เลขหกของวัดนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะเขาจะเขียนว่าหกแบบนี้เลยเพราะว่าทุกคนจะสับสนนะคะวัดก็เลยทำแบบนี้เราก็เลยคิดว่าเลขหกทีแรกเพราะว่าบางวัดเขาจะมีขีดให้ด้วยนี่ก็คือเลขเก้านั่นก็คือห้าเก้านั่นเองนะคะเลขสวยมากเลยค่ะทุกคนก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็ได้รางวัลใหญ่ได้โชคใหญ่กันไปเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันที่วัดดอนใหญ่นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะให้ไอ้ไข่ ให้โชคให้ลาภทุกคนในงวดนี้ปังๆกันไปเลยค่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้เลไลก็ขอบคุณทุกคนนะคะแฟนๆที่ชมรายการเรไรให้โชคทุกคนเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้วัดดอนใหญ่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะก็ขอให้ทุกคนได้โชคใหญ่มั่งมีเงินทองหมดหนี้หมดสินร่ำรวยกันไปแล้ววันนี้ขอให้ไอ้ไข่ให้โชคกับทุกคนปังๆรวมถึงทีมงานทุกคนและตัวเรไรด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ามาดูกันว่าเรไรจะพาทุกคนไปมูที่ไหนไปขอพรที่ไหนและไปขอตัวเลขที่ไหนนะคะเจอกัน อี พี หน้านะคะขอให้ทุกคนรวยๆค่ะ